มันจะมีสถานะเป็นคุณเนี่ย เป็นบุคคลถ้าผมเป็นบุคคลกองทุนนั้นก็จะจดเป็นบุคคล ก็เสียภาษีเหมือนกัน ปกตินะครับ มันก็ไม่ได้รับประโยชน์ทางสิทธิประโยชน์ทางภาษีไม่มีการหักลดหย่อนใดๆนะครับ มีค่าใช้จ่ายอย่าลืมเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับผมต้องจ่ายให้ผู้จัดการกองทุนนะครับในการที่เขามาดูแลให้ผมเนี่ย พูดง่ายๆคือถ้าเขาทำให้ผม 10% เนี่ย ผมต้องคิดในใจแล้วว่าหักไป 1.5% ถ้าเกิดเขาทำให้ผมได้แค่ 1.5% ก็ผมก็ไม่มีตังค์แล้วคือไม่รวยขึ้นเลย นึกออกไหมครับก็ต้องคิดในใจด้วยว่ามันมีค่าใช้จ่าย จบเรื่องกองทุนส่วนบุคคล พักดีไหมเนี่ย จะพักเลยไหมครับ โอเค15 นาที
เปลี่ยนร้านกินร้านแล้ว
กินร้านเดิมแล้ว เพราะร้านเดิม